สลับสลับสลับทีมเดียวกันพี่ป๊อปมอง มองยกโด่งขึ้นมาลูกนี้เลยออกไปเลยนะฮะ ส่งต่อให้กับป๋าเติ้งภาคต่อครับป๋าเติ้ง ป๋าเติ้ง
นุกครับผมนุกธนดลส่งให้แกปเปอร์พีคมองหาเพื่อนล็อก นิดหน่อยไม่ผ่านผู้เล่นทีมปานีครับ น่าจะเป็นคุณเต้แต่คุณต่อลงมาแทนหรือเปล่าครับผมวางไม่แล้วนะครับ พี่บอสมาให้หนึ่งยี่ทอยหนึ่งยี่ทอย ไม่ถึงออฟเซตบัตรครับผม เอาทีมนักร้องได้เล่นหนึ่งยี่ทอยครับผมเล่นเองครับมองหาเพื่อน ส่งสั้นๆให้ออฟเซตบัตรออฟเซตบัตรล็อกนิดหน่อย เหมือนจะ จังหวะเกมยังออฟเซตบัตรแล้วบอลขึ้นมาล็อกนิดหน่อยไม่ผ่านผู้เล่นทีมมานี่หนึ่งยี่ทอยหนึ่งยี่ทอยส่งขึ้นหลังไปถึงออฟเซตบัตร นุ่มธนดลโอ้ยเก็บเปิดผีใครกับเวฟเอาละครับหนึ่งหนึ่งยี่ทอยหนึ่งยี่ทอยพาบอลขึ้นมาจังหวะนี้ สกัดออกไปที่ปานีเอาละครับ ทีมนักร้องเริ่มกด